นึกถึงภาพรัฐบาลที่สัญญาว่าจะทำงานหนักเพื่อประชาชนแต่กลับมัวแต่เตรียมตัวเลือกตั้งจนลืมช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนจากน้ำท่วมหนักนี่คือหัวใจของเรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่ข่าวการเมืองธรรมดามันสะท้อนถึงความล้มเหลวที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนไทยหลายล้านคนถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมการวิจารณ์นี้ถึงน่าสนใจและอะไรที่หลายคนอาจมองข้ามไปลองอ่านต่อเลยครับ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพร้อมพงศ์ นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยได้ออกมาแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลนายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเขาเรียกร้องอย่างเร่งด่วน ให้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดโดยเร็วที่สุด เพราะตั้งแต่นายอนุทินเข้ารับตำแหน่งและประกาศนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเขาได้ให้คำมั่นว่าจะทำงานอย่างเต็มที่เป็นระยะเวลาสี่เดือนและจะยุบสภาในปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ในช่วงเวลานี้รัฐบาลต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆที่ น่าต้องการการแก้ไขด่วนทันทีไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติที่ไม่คาดคิดเช่นหลุมยุบขนาดใหญ่หน้าอาคารโรงพยาบาลชิรพยานซึ่งเชื่อมโยงกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงและล่าสุดคือปัญหาน้ำท่วมที่รุนแรงซึ่งกำลังสร้างความทุกข์ทรมานให้กับชาวบ้านในจังหวัดต่างๆอย่างมาก นายพร้อมพงศ์จึงขอให้นายกรัฐมนตรีดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างจริงใจและจริงจังโดยลงพื้นที่เพื่อรับฟังเสียงร้องทุกข์จากประชาชนด้วยตัวเองและวางแผนป้องกันล่วงหน้าเพื่อไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก นายพร้อมพงศ์ยังเน้นย้ำด้วยว่าในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารและผู้ควบคุมกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินมีอำนาจสั่งการได้ทันทีไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดความเสียหายก่อนแล้วค่อยแก้ไขเขาไม่ต้องการเห็นภาพเหมือนกับสุภาษิตไทยที่ว่าวัวหายล้อมคอกซึ่งหมายถึงการแก้ไขปัญหาช้าเกินไปจนไม่ทันการตัวอย่างเช่นถ้าปล่อยให้น้ำท่วมท่วมบ้านเรือนและทำลายผลผลิตทางการเกษตรก่อนแล้ว ค่อยลงมือก็อาจสายเกินไปที่จะช่วยเหลือได้เต็มที่ช่วงสี่เดือนของรัฐบาลควรใช้ไปกับการแก้ไขปัญหาพื้นฐานอย่างการบรรเทาความยากจนและฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เห็นผล และชัดเจนไม่ใช่ทุ่มเทแต่การสะสมคะแนนเสียงเพื่อเตรียมพร้อมเลือกตั้งซึ่งอาจทำให้ประชาชนรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งในยามยาก และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้นมาอีกนายพร้อมพงศ์ยังได้พูดถึงความผิดปกติภายในหน่วยงานรัฐโดยระบุว่าเขาได้ยินข่าวลือว่าบางกระทรวงนอกจากรัฐมนตรีว่าการแล้วยังมีบุคคลอื่นๆที่เรียกว่าไอ้โม่งเข้ามาควบคุมดูแลเพิ่มเติมอีกชั้นหนึ่ง และมีอำนาจไม่น้อยไปกว่าตัวรัฐมนตรีเลย โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาให้ประชาชนแต่กลับเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไม่โปร่งใสเขาจึงเตือนอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้จนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตที่ทุกคนรู้เห็นและอาจนำไปสู่การสอบสวนหรือแม้แต่การเมืองที่ น่าวุ่นวายขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการวิจารณ์นี้ไม่ได้แค่ตำหนิรัฐบาลแต่ยังชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่รัฐบาลอาจถูกครอบงำ โดยกลุ่มผลประโยชน์ส่วนตัวซึ่งอาจทำให้การทำงานไม่เป็นไปเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงคุณคิดว่าการเน้นตุนคะแนนเลือกตั้งสำคัญกว่าการช่วยเหลือน้ำท่วมหรือไม่หรือว่าความผิดปกติในกระทรวงเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือแค่ข่าวลือ ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับนายพร้อมพงษ์ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิครับมาคุยกันเถอะ